วันนี้มากับความมืด ข้าวหอมถือให้หน่อย ถือ อย่าให้หลุดมือนะ โทรศัพท์อยู่ในนั้นนะ ถือถุงขาวๆนะ พาข้าวหอมมาซื้อเครื่องใหม่วันนี้ ไม่มีเครื่องเลย ไม่มีเครื่องเลยพี่น้อง ไม่มีเครื่องเอาไว้ไปเยี่ยมเยือนพี่น้องรับชมเลยเนาะ วันนี้เลยมาซื้อเครื่องใหม่หนึ่งเครื่องนะคะ ลงทุนใหม่อีกหนึ่งครั้งเนาะ ไม่รู้จะได้ตอนไหนแหละ แต่ว่าก็ถ่ายไปนั่นแหละเนาะ พอดีมาเจอภาพเขาเจ้ากำลังขับรถ นี่ เจอเขาเจ้าขับรถขนของเนาะ ตัดต้นไม้ออก โอ้ สบายเลยทีนี้ โล่งเลย สะอาดแปนโม่งโป้งเลยทีนี้ สระสารลอยเรามีหลายที่แล้วทีนี้ สามารถเดินทะลุกันได้ ได้ยินข่าวว่าเขาจะเอาปูนมาเทตรงนี้ด้วยเด้อพี่น้องเนี่ย เราเดินได้หลายหลายหลายสระเลย สามสระพร้อมกันนี่ เขาเจ้ากลน้ำลงทางเนาะ นี่ก็ขี่รถมานำทางนะคะ ก็จะแวะแถวนี้แหละ สะดวกซื้อ อันนี้ก็ร้านกาแฟเนาะ ก็วันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยเนาะ แต่หิวข้าวมาก ตอนนี้น้องข้าวหอมเขาก็คงจะหิวข้าวแหละ แต่ว่าพาเพิ่นเลาะเนาะ ลงคลิปจักอันหนึ่งเลยนะ ว่าซั่น เลยเลาะมานำทาง ไม่หิวเหรอคะ แต่ยายหิวนะคะ <laughs> ยายหิวนะคะ ยายหิวนะคะ
กินโจ๊กแล้ว
กินโจ๊ก เออเนาะ ข้าวหอมก็กินโจ๊กแล้ว อ๋อ นะคะ ตอนนี้ก็หมาก็ไปแล้วเด้อ บัดนี้แม่ที่ดีไปแล้ว ไปซื้อโยเกิร์ตไปไว้ให้หนูนั่นแหละ เวลาเจ็บท้องเวลา ก็พูดออกอากาศไม่ได้ อย่าพูด
ที่ตลาดเหรอ
เออ เออ พูดออกอากาศไม่ได้ อย่าพูดเนาะ เราก็จะไปนี่แหละ ริมเลาะริมทางริมรั้วไปข้างรั้วโรงพยาบาลเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศเลยเนาะพี่น้องนะคะ บรรยากาศเนาะ เวลาเราก็จะเจอ โอ้ย ไม่ได้ไปหลัง ธ.ก.ส. ลืมถ่ายรูปไอ้ควายนอนน้ำเลย <laughs> เดี๋ยววันหลังค่อยขี่รถไปถ่ายเนาะ ไปฝั่งโน้นเนาะ เจอควายนอนน้ำเนาะ บรรยากาศใหม่ๆ แล้วก็ถ่ายเอาคลิปเอาหยังมาลงเนาะพี่น้องนะคะ ตอนนี้ก็จะขี่เลาะไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะมีซอย อันนี้เป็นโรงเรียน โรงเรียนสำหรับ ข้าวหอมถือดีๆนะถุงนะ โรงเรียนสำหรับเด็กอนุบาล นั่นๆๆ ดีๆ นั่งดีๆ โอ้ เอาโทรศัพท์มาอยู่ดีกว่า จับได้นะ เอาจับมั่นๆแน่นๆเด้อ อันนี้โรงเรียนอนุบาลเด็กน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามรั้วโรงพยาบาล แต่เราได้กระเพาะปลาไปหนึ่งถุงแล้วเนาะ แต่ก็ว่าจะซื้อโยเกิร์ตไปให้น้องกินหน่อยเนาะ น้องเขาเจ็บท้องแล้วเขาก็จะกินโยเกิร์ตแล้วเขาก็จะดีขึ้น ก็เลยพาเพิ่นมาเลาะตลาดเนาะ นี่เบิ่งพี่น้อง ฝนตกนี่เบิดมื้อเบิดเว็นเบิดคืนนะคะ สำหรับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เอ้า ทำไมมันไม่มีอะไรอะ ลืมไปเติม จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยว ต้องกลับไปทางศรีอรุณแล้วเนี่ย ปั๊มน้ำมัน ไป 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 ไปฝั่งนู้น เพราะว่ามันไม่มีน้ำมัน เอ๊ะ เมื่อเช้ามันก็เยอะอยู่นะ ขี่ไปนิดเดียวเองหมดน้ำมันแล้วเหรอ อ๋อ ถ้างั้นก็ต้องไปฝั่งนู้นแล้วแหละ เพราะว่าลืมก้มดูน้ำมันเหลือไม่เยอะ ลืมก้มดู ไม่ได้หรอก เราไปซื้อร้านค้าเอาโยเกิร์ตร้านยายนางมีอยู่ หมายถึงว่า เราลืมดูน้ำมันรถว่ามันเหลือไม่เยอะ ทีนี้เราค่อยไปแวะซื้อโยเกิร์ตร้านตรงนี้ก็ได้เนาะ ลืม ข้ามวัดมาเนาะ ลืมดู ลืมสังเกตน้ำมันรถ นู่นพี่น้อง ไปขี่ตรงไปข้างหน้าก็จะมีปั๊มน้ำมันเนาะ อันนี้ก็จะก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ย ตรงนี้เนาะ เราจะเลาะไปเรื่อยๆ โอ้ ดอกรัก ดอกรักสีอะไรเนี่ย สีม่วง เออ ดอกรักสีม่วงพี่น้อง โอ้ เกือบตกขอบ เออ บ่เคยเห็นดอกรักสีม่วงเนาะ แดดออกแล้ว เมื่อกี้นี่อยู่ในห้อง ไม่เจอแดด แต่ว่าจะตรงไปตรงนู้นก็จะเจอ เผื่อเจอม้าเนาะ ก็จะได้คลิปม้าด้วยเนาะ พอดีหิวข้าวแฮงพี่น้อง หิวข้าวหลายเนาะ หิวแฮง เลยลืมเบิ่งน้ำมันรถเหลือบ่หลาย ลืมดูเฉยเลย ก็จะ เขาเจ้าเก็บต้นไม้ขึ้นใส่ เขาเจ้ามาตัด เขาเจ้ามาบูรณะสถานที่ท่องเที่ยวของการออกกำลังกายเนาะ ขึ้นเต็มต้นนะคะ นี่เราจะพาไปดู เดี๋ยวไปปั๊มน้ำมันเนาะ ไปเติมน้ำมันเนาะ การ้องก้าก้าก้า ไปเลาะไปเลาะไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง เลาะไปเลาะไป ดอกไม้สวยจังเลย ดอกไม้สวย ขอบคุณค่ะที่โชคดี ได้กี่นาที 6 นาที ข้าวหอมปิดสิ ปิดสิ ไปถ่ายเอาหมาตัวนี้ ปิดนะ ปิดวิดีโอ ปิด ปิด
ปิดไม่ได้